สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแกะอันนี้จะเป็นตู้ลำโพงนะครับอันนี้เป็นตู้ลำโพงเปล่าที่จะมาทำเป็นตู้บลูทูธนะครับ อันนี้ก็สั่งตู้มาจากทาง Lazada นะครับก็อันนี้เคอรี่เพิ่งมาส่งนะครับเดี๋ยวจะมาแกะดูกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับว่าของเสียหายไหมด้วยนะครับ นะครับ อันนี้ที่เราสั่งมาก็จะมีตู้เปล่านะครับตู้ลำโพงแล้วก็จะมีลำโพง เสียงแหลมสองดอกแล้วก็เสียงกลางก็จะเป็นหกนิ้วอีกสองดอกนะครับ สั่งมาจากร้านเดียวกันนะครับ เรามาแกะดูก่อน กล่องแพ็คมาแน่นหนาอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะพังบี้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนมาลุ้นกันดูนะครับ เสียงแหลมอยู่ในนี้ เราก็ใส่เสียงแหลมมานะครับ นี่จะเป็นเสียงแหลม สีฟ้านะครับสองดอก มีซีมาให้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นเสียงกลาง เสียงกลาง หกจุดห้า นิ้ว มาลุ้นกันดูนะครับว่าจะบี้ไหมครับ อันนี้ลำโพงนะครับ สั่งมาจากร้านเดียวกันครับตู้ลำโพงกระดอกลำโพง โอเคครับไม่บี้นะครับตัวนี้ เรามาดูอีกตัวหนึ่ง โอเคครับ ปลอดภัยครับ อ่ะ ถือว่า ไม่พังจากเสียหายจากการขนส่งนะครับ อันนี้ส่วนดอกลำโพงซับนะครับ มันชุดนี้มันจะมีใส่ดอกซับด้วยสิบนิ้วนะครับ ส่วนลำโพงซับเราใช้ของเก่าที่เรามีนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาประกอบให้ดูนะครับ นี่เดี๋ยวเราเก็บก่อนนะครับ นี่เรามาดูตู้นะครับ อันนี้เป็นตู้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้หุ้มพรมนะครับ อันนี้ก็จะหุ้มพรมมาให้นะครับ ก็มีหูยกให้นะครับ นี่ครับสองข้าง อันนี้ก็จะใส่ดอกลำโพงสิบนิ้วนะครับ ก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นขั้วลำโพงนะครับ อันนี้จะใส่อยู่ด้านหลังนะครับ ก็ให้มาสามอันนะครับ ครบชุดนะครับ อันนี้ก็จะใส่ลำโพง ช่องนี้นะครับ หกนิ้ว ก็เสียงแหลมอยู่ตรงนี้นะครับ เสียงแหลมอยู่ด้านบน ก็จะประมาณนี้นะครับ ลองใส่กันดู แหลม แหลม นี่เราต้องบากก่อนนะครับ จะมีมันจะ พอดีกับตรงนี้นะครับ ตรงกลาง นะครับ พอดีเป๊ะ เนี่ยครับ อ่า เรียบร้อยครับ อันนี้ก็ เสียงแหลมเสียงกลางเสียงเบส เบสนี่เดี๋ยวเราใช้ของเก่าลำโพงที่เรามีอยู่นะครับ แล้วก็จะมีใส่ power amp เข้าไป แล้วก็ตีแทม แล้วก็ใส่บลูทูธนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมาประกอบ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ